เขายังหยอก เขายังหยอก
เอาเต้นมาใส่
เป็นจังได๋ล่ะพ่อใหญ่ โอ้ย หัวเนี่ย พ่อใหญ่ก็ยังคือจากหัวอยู่เนาะ
ลงยังไงมาเต้นแต่ ตั้งใจเลย หยอกเขาแล้วปวดหัวมัน
ปีใหม่
ว่าจะไปแย่งไงล่ะ
ต้องไปได้
ตาย
อัดภาพวิดีโอกับน้ำตาก็จะไหล ได้เคยหลา ได้เคยหลา เดี๋ยวเบ๊ไปล่ะ บ้านในตู้นี่ก็ได้บัดนี้ เด้อนางเด้อ ถือขี้ดีแล้ว การเราจะได้เราไม่ได้ไป
แล้วลูกหลานไปโดนๆ ยังมีผู้เดียวเท่านั้น
เอา เป่า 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 มองดูดังบ่
โดน
โอ้
โอ้ ดังแล้วเว้ยเนาะ
เป่าลูกบาดนี่ แค่ 10 ก็แค่เก้าเลยดิ
แค่มึงกับอึ้งนี่
แค่ 11 นั่นแหละ แม่น แค่บ่ ซ้ำกัน
มือมันบ่ไปนะ
นั่น
เออ บ่มีก็ว่าแหละ นั่งหัน อย่ามาแดง อย่ามาจังมา
นะ เอาเด้อ
ตู้เอ้ย ดีๆ มีแฮง หายโศกหายโรคหายภัย
มือปวดอีกเลย
อายุมั่นขวัญยืน ลูกนำหลานโดน ปี 10 ปี พันปีพุ้นละ
เด้อ เอ้ย บ่มีหยังมาให้ดอกปีใหม่ มีเท่านี้ล่ะ ให้
บ่ไปเลย
รวยกว่านี้หามาให้อีก
บ่ได้ไปโดนอ่ะ
ผูกแขนซ้ายคนมา ผูกแขนขวาคนอยู่
ฝากลูก
คนไปรถพาล้มพาลงก็ให้ขึ้นมาเด้อ มาอยู่ในเนื้อในคิง นับแต่นี้มาแลก แหกแต่นี้มาหน้า อยู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้เต้า บ่ให้ไปไส บ่ให้คุให้ล่วง ยังผู้เดียวเท่านี้ให้มั่นให้ยืน บ่ให้เจ็บบ่ให้จน มั่นแสนปีมีแสนชั่วเด้อ สา
ธุ
จื่อได้แต่นี่มันละมื่น
มาแม่ มายืมเงิน อย่าให้บอกว่าอย่าให้
<laughs>
เอาไทยเอาตอนเบ๊ะ
พูดได้ทายอยู่พุ่น
โอ้เดี๋ยวจะผูกผู้ใดมาเบ๊ะใช้กล้องเตี้ย
ไปแล้ว
หัวบ่นั่น นี่บอกหัว โอ้ย เบ๊ะอ่ะ เบ๊ะอะไร
หัวจังซี่เขาบอกว่า
กูหัวแบบนี้เนาะ เมื่อคืนอีบอยหัวมัดขึ้น อัน
ลอยอ่องลอง
ผู้มาเต้นจักเอานมโซ่จัก
ลองสอง
ต้องแค่เต้นเต้นเขาเล่น
ดอกเพิ่น
บ้านนั้นก็ยังบ่กันยังบ่กันเฮ็ดต้องเขาอยู่เต้
หัวแล้วนี่แก้วบ่มี
เขาเห็นแขวนี่เขา
เขายังอยู่เพิ่นยังอยู่
ลงยังไงมันเต้นแค่
ย่าน
อันข้าวเดียวกับน้ำตาลจะไหล บอกว่าหมายถึงเนี่ยค่ะก็บ่คุมมือ 2-3 ปี ไอ้เคยหลาไอ้เคยหลา เบ๊ไหมล่ะ
บ้านในตู้นี่ก็ได้ไปเลย เด้อนะเด้อ
ถือขี้ดีแล้ว การเราจะได้เราไม่ได้ไป
มันแค่บอกเก็บมันใจอยู่ว่าอะไร เก็บ คนที่ว่าอย่าง นี้ลำของมันมันมาบอกเก็บ
เป่าไม่กูได้คลิป
เดี๋ยวแม่
วันปีใหม่ค่ะ
บอกว่าจักเด้อจักแบบว่าจังได
มาเปลี่ยนโปรไฟล์ให้บ่
โอ้ยหน้าตาบ่สวย อ้าวอย่าพากันมาแม่ล่ะ
มาหัวเนาะ
มุ้ย ย่ำย่ำแน่ดอก บ่ พากันหัวบ่นี่โอ้
หัว
หัวพากันหัว
ทั้งต้มปลาทั้งต้มไก่
ผมมาพี่เห็นลูกมันผูกเห็นผูกแขน
บอกให้ลูกเขามาผูกแขนเลย
สิเว้าแนวมหัศจรรย์สู่ฟังต้มปลาสุกแล้วกินเฮาสิพ่อกันบ่เฮือว่าซั่นรถเหยียบ
โตนึง
ไก่ละจัก เจ้าโทรมาเฮากะบ้าง พากันต้มปลาละเด้ซื้อปลามาต้มแล้วนักกินเฮาสิพ่อบ่ว่าซั่นบ่รถเหยียบไก่โอ้ย ไก่ตีละจัก เออ ไอ้ต้นละว่าเอาบ่มีแนวกินก็เอาไก่นี่เด้แล้วสิว่าสิ
บ่มีแนวกินมันก็สิให้เอาตัว ปลูกให้แม่ตู้น้ำนี่ นี่แม่ตู้เขามานี่ เหยียบเตี้ย เหยียบทั้งบ่เหยียบก็หาตัว
แก้มด้วย
เอาให้เราเป่าเลยแม่เราอยากเป่านั่น
มือบ่ไปเห็นบ่
มือบ่ไป
เออมือบ่ไปแล้ว
สอนให้ลูกศิษย์เด้สอนก็สอนเบิดนะสอนจนเบิดอีก
เบิดเส้นเบิดเส้น
มือผู้นำแนวไว้จังเม็ดเนาะ
น้องปลูกไฟ เจ้าแก้วนี่แม่
กินแล้ว
ได้ละบ่แก บ่ได้ก็กินแล้ว
ยังเล่นยังตายยังตาย
โอ้
อยู่ที่เรายัง
มีหมอยลำ
ป้ามาก็เลยกลัวจะไปไว้ใส่ยังมาทางนี้ละแม่ เมียมันละ
สอนมันน้องปืนนี่บอก น้องปืน น้องอย่างนี้ ใส่ น้องกรุงนี่ โอ้ น้องกรุง
ป้าสอน
หน่อย
เราพ่อแม่ละ
นั่นเดี๋ยวหัวแม่ล่ะ
แล้วมันต้องยิ้มงามไทย
เนี่ยเดี๋ยว
ถ้ามันยิ้มแนวนี้ด้วย
ห้ามให้
ให้แล้วยก
ห้ามเบ๊
มันหัวได้นะ
มาแม่ อีพ่อบ่ได้มาเด้อบ่ให้เมียมาต้องปล่อยมาเราอยู่ในหนองน้ำ ตกปลา
โทษมันทุกป่ามันจะอยู่หุ่นเขาโทษมันจะอยู่หุ่น
ผู้ใดตู้ หุ้มกันเลยบ่
เฮ็ดจังได
อ้าวส่วนใต้บุละเออ แต่เราก็เตย เดี๋ยวไอ้หนุ่ยก็มาผูกแขนแม่ตู้แล้วหนุ่ยเอ้ย
สุขภาพแข็งแรงเด้อ
เดี๋ยวผู้เดียวเด้อแม่ตู้พัดคือบ่มาหุ้ม
ให้ร้อยเดียวเด้อปี ปีกายไปหาร้อยมายืม
อันนี้ผูกแขนพ่อตู้เลยเนี่ย
ปีร้านบ่มีเงินร้านกับป่วยคือกัน
ให้พ่อตู้แล้วจะเป็นจังหวัด
อย่าขี่ไข่อย่าเบ๊
มึงบุญมาเองสิเบ๊ เบ๊ละจริงเบ๊
ของขวัญปีใหม่เด้อ
แสงทาได้พอมึงยิ้มน่ะ
ยังไม่แขวยิ้มจะยิ้มไร
เรายิ้มเบ๊เบ๊
ลูกเต้าลูกอะไรที่ทราบเป็นว่าหากินบริษัทประมาณ
นี่อันนี้แสงแห้งเบ๊แห้งไห้อันนี้หัวแห้งนี่
หาเงินเก่งๆให้ร้านยืม
พุทธกับกู ว่าสวยพ่อท่านแต่เบาเอาแสงเอาเร็วแสง
ของขวัญปีใหม่
แล้วหัว เบ๊งามๆเลยนะ
ลูกน้ำเต้าบัดยั่งเขานี่ดิ ยั่งเขานี่เพราะว่ายังพูนก็จะเมื่อบ้านเก่าเบิด พวกเขาเจ้าเฝ้าเขาเจ้าไปก่อน แต่เขาบ่เฝ้าเขาอยู่นี่ เขาบ่เฝ้าอยู่ตรงนี้
ที่เมื่ออยู่ยังน้ำเลยคนคิ้ว
ว่าเนี่ยไปง่าย
มาตรวจคิ้ว
เขาบ่เฝ้าอยู่อีกสักวัน
มาผูกให้ลูกให้หลานบ่นี่
นี่ยังมีตู้ <laughs> ยังเท่านี้ อันนี้อาวุโสกว่าหมู่ในคุ้ม ยังผู้เดียว เพราะว่าหมู่เดียวกัน เมือบ้านเก่าไปแล้ว <laughs> แม่ตู้ก็บ่ให้ไปไส อายุเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้เต้า อายุมั่นขวัญยืน ให้ได้กินได้ทาน ให้ได้ทำบุญใส่บาตร อย่าทุกข์คือเก่า ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน เอาจักเท่าใดละปีนี้ 84 ให้อีก 15 ปีเด้อ เอาอีก 15 ปี สาธุ อีก 15 ปีมันก็สิ 100 พอดี ต่อ 84 หรอ
มา มา ผู้ใดรักผูกก็มา
บ่เบิดแล้ว เอาเหล้าขาวปะ
โอ้ย เอาเนี่ยไปหยังเหล้าขาวบ่แม่นบักหนุ่ย เอาโจกให้หน่อยไป
ให้ละเงินเดือนครูผูกจักบาท มันอะไร เงินเดือนครูเบิดแล้ว
โอ้ย ไม่ได้เสียงใหญ่บ่ติดไว้ยัง
แก้วอยู่ไสนี่ แก้วซุปนี่